ครับ ผมจะมาเล่นเกมที่สนุกที่สุดครับ เเคลนออบเเคลน อะไรนี่เหรอครับ ผมก็จำไม่ได้ ดูครับ โอเคครับ นี่ครับ เราเราจะมาเอาเงินก่อนก่อนนะครับ นี่บ้านของผมครับ นี่ตัวที่ผมมีครับ แล้วผมทำนี้ก่อนครับ แล้วผมสู้ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับวิธีการสู้ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ไปเลยครับ นี่ครับจะมีตัวโหดแค่นี้ครับ สู้เลยครับ โอ้โห เรามาดูกันว่าตัวเราจะเก่งแค่ไหน ไปเลยครับ มาแล้วครับ นี่คือตัวหิมะครับ ชนะแล้วครับ นี่ครับ ไม่ครับ มาสุ่มกันดีกว่าครับ เราจะมาสู้ตรงนี้ครับ เราจะเริ่มตรงนี้ก่อนครับ โอ้โห บ้านเขาอึดมากเลยครับ โอ้โห โหดมากเลยครับ เกม เกมอันแค่นี้แค่นี้ นี่ครับ ตัวหิมะครับ เอาละครับ โอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ แม่กินน้ำกับแม่ เดี๋ยวผมใช้อันนี้ก่อนครับดูครับ เราไม่ดูทางโอ้โหใหญ่ไหมครับ ใครชอบใจให้ถือ ให้กดแชร์ด้วยนะครับ มาเลยครับ ดูนะครับโอ้โหโหดมากเลยครับ ครับชนะแล้วครับ ตัวกล่อง โอ้โหของกากนะครับ แล้วเรามาจะเล่นอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ พอไหวนะครับ เขียน ครับ เร็วๆนะครับโอ้โหปั๊มเงินครับ เขาโหดมากเลยครับ ลองดูครับ แก เกี่ยวมึงเงินเจ้าดิ กันครับแป๊บเดียวนะครับ เกม นะครับตัว ตัวติ้งจอกที่เอ็นชอบครับ เก่งมากเลยครับ ตัวอะไรนี่ครับ โคตรโหดเลยครับ
ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเหี้ย
นะครับมีคนพูดไม่ดีอยู่ครับเขาลองเล่นอยู่
เหี้ยไปพ่อ
<laughs> มาอีกนะครับแล้วผมผมเลย มีมันเลยครับ ที่เอฟ ตายมันตัวนี้ตายมัน ไม่สูง แล้วนะครับ มีคนที่ไม่หัวเราะ
แต่ตอนนี้มี
เสร็จแล้วครับ นะครับ จวบ สุ่มอีกนะครับ นะครับ เราได้รับของเลยนะครับ ผมต้องมาอัปเดตก่อนนะครับ ตัวนี้เขากากนิดหนึ่ง ไม่เอาดีกว่าครับ เราต้องการตัวนี้ครับ โหลดได้ในพิสโตนก็ได้ครับ
กูกูกูใส่มือมันไหม ยัง
เฮ้ย บอ
กูอาร์เกวี่
นะครับ
อะไร เรียกกูทำไม กดดันนะเนี่ยเฮ้ยนายฮาวนายฮาว เฮ้ยนายฮาว ไอ้เหี้ยนายฮาวไหน ชนะตาแรกแม็กมัดโหด
นะครับ ผมไม่เอาดีกว่า
นายฮาวอยู่ไหน ไหน
โอเคครับ ผมยังไม่ต่อสู้เลยนะครับ เอาผมมาสู่ถ้วยนะครับ ก็จะจบแล้วครับ เคครับ
โอ้โห
ไม่โหดจัง โหดจัง ถ้าผมแพ้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเขาโหดนะครับ
ตัวมึงกะเองทำไมค่ะชื่อเขาไม่น้อง
คุณแพ้นะครับ ทำไมมันโหดจัง ผมต้องกดออกก่อนนะครับผมว่าผมจะแพ้ ตัวโหดมีเยอะนะ
พูดดังๆพูดกัน ดังๆเลยดังว่า
ก็จบแล้วครับ ผมจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามช่องฟ้าด้วยนะครับ
กดตรงไหนเนี่ย กดตรงไหน ตรงนี้เจ๊
เออ